โจทย์ข้อนี้ก็คือให้ออกแบบเครื่องคิดเลขโดยใช้ LCD module แบบ ไอ ทู ซี แล้วก็คีย์บอร์ด สี่คูณสี่ โดยที่คีย์บอร์ดเนี่ยจะคีย์เป็นเลขจำนวนเต็ม แล้วก็ทำการคำนวณบวกลบคูณหาร โดยให้เขียนเป็นภาษา C ขั้นแรกเราจะโหลด library เข้ามาในโค้ดของเราก่อน เสร็จแล้วก็ระบุ address ของ LCD ว่าเป็น address ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด ถัดมาตรงส่วนนี้เป็นการระบุว่า LCD เรามี สิบหก คอลัมน์ แล้วก็ สอง row ก็คือจะเป็นแบบนี้ มีทั้งหมด สิบหก คอลัมน์ แล้วก็มี สอง แถว ถัดมาก็คือ เราจะ define ตัวที่จะ debounce ปุ่ม ซึ่งเราจะให้มันเป็น สามสิบ millisec เสร็จแล้วก็จะ define no key ให้เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ก็คือแทนการที่เราไม่ได้กดปุ่ม ถัดมาเราก็จะสร้าง array สอง มิติ ขนาด สิบหกคูณสิบหก เพื่อ map row แล้วก็คอลัมน์ ก็คือเป็นการระบุค่า ASCII ของแต่ละปุ่ม ถัดมาเราก็จะเก็บ pattern สี่ค่านี้ แล้วก็รอเพื่อทำการส่งไปยังพอร์ต L ส่วนนี้เป็นการ set keypad ของเราหรือว่าคีย์บอร์ด สี่คูณสี่เนี่ย โดยเราจะให้ พี แอล ศูนย์ ถึง พี แอล สาม เป็น ศูนย์ ก็คือจะเป็น input แล้วก็ พี แอล สี่ ถึง พี แอล เจ็ด เป็น หนึ่ง ก็คือจะเป็น output ถัดมาส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของ ASCII เราจะมาดูกันที่ row หนึ่ง ก่อน ตรงตำแหน่งสีส้มเนี่ยก็คือมันจะเป็น row แล้วก็สีชมพูเนี่ยมันคือคอลัมน์ โดยที่ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด เนี่ยมันก็คือแทนการที่มันเป็น row หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ เอฟ เนี่ยมันก็คือการที่ยังไม่ได้กดปุ่มก็มันจะเป็น no key แล้วก็เราจะมาดูตรงถัดมาก็คือ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด มันก็คือแทน row หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด ก็คือแทนคอลัมน์หนึ่ง ก็คือตรงนี้มันจะเป็นตัว สี่ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในทำนองเดียวกัน row สอง สาม สี่ ก็เป็นในทำนองเดียวกันกับ row หนึ่งเหมือนกัน ถัดมาเราก็จะประกาศตัวแปรชั่วคราว แล้วก็ถัดมาเป็นฟังก์ชัน keypad โดยเราจะวนทั้งหมด สี่ รอบเพื่อสแกน สี่ row การทำงานของมันก็คือเราจะวนทีละ row แล้วก็ส่งค่าไปยังพอร์ต L เสร็จแล้วก็อ่านค่ากลับมาจาก pin L แล้วก็ใช้ row กับคอลัมน์เนี่ยไปหาค่า ASCII ที่เรา map ไว้ก็คือตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าหาเจอเนี่ยมันจะ return ASCII ของปุ่มนั้น แต่ถ้าไม่ได้กดอะไรมันจะ return no key ไป ถัดมาเป็นฟังก์ชันของการทำงานจริงแบบที่มี debounce ปุ่มด้วย การทำงานของมันก็คือเรียก in key สี่คูณสี่เพื่อเช็คว่ามีการกดปุ่มจริงไหม ถ้ามีการกดปุ่มเนี่ยมันจะ debounce ปุ่มไป สามสิบ millisec ตามที่เรา define เสร็จแล้วเราจะตรวจสอบอีกทีเพื่อยืนยันว่าเป็นการกดปุ่มเดียวกันกับที่เราต้องการเพื่อกันสัญญาณสั่น ถัดมาก็คือรอจนกว่าจะปล่อยปุ่มแล้วก็คืนค่า ASCII ไป เสร็จแล้วมันจะแสดงข้อความบนจอ LCD โดยข้อความนี้มันจะอยู่บนบรรทัดแรกก็คือจะเป็นตัวเลขแล้วก็โอเปอเรเตอร์ที่เรากด ถัดมาก็คือการเก็บสมการที่ผู้ใช้เนี่ยกดบนคีย์แพดให้เป็นข้อความ ส่วนฟังก์ชันนี้ก็คือ เป็นการคำนวณเลข สองจำนวนตามโอเปอเรเตอร์ที่เรากด ก็จะมีบวกลบคูณหาร โดยมันจะมีตัวของตัวหารเนี่ย ถ้าตัวหารเป็นศูนย์มันจะแสดง NaN บนจอ LCD ในส่วนผลลัพธ์ แล้วก็ ถัดมาก็คือการลบค่าที่ใช้แล้วออกจาก array แล้วเลื่อนค่าตัวถัดไปเนี่ยมาแทนที่ โดยมันจะส่งผลต่อตัวเลขที่เป็น float ก็คือทศนิยม ส่วนถัดมาก็คือเหมือนอันที่แล้ว แต่ว่าจะส่งผลต่อตัว operator ฟังก์ชันถัดมาคือการเปลี่ยนตัวอักษรที่ไม่ใช่ศูนย์ให้กลายเป็นศูนย์ ถัดมาคือการหาตำแหน่งของตัวอักษรบน string ถ้าเจอเนี่ยมันจะ return ตำแหน่งไป แต่ถ้าไม่เจอมันจะ return เป็นลบหนึ่ง ส่วนถัดมาคือการเลือก index ที่ถูกต้องจากไฟล์ char ก็คือส่วนนี้ ซึ่งถ้า num ไหนเป็นลบหนึ่งเนี่ยมันจะเลือกอีกอัน ก็คือถ้า num หนึ่งเป็นลบหนึ่งมันจะ return สอง แต่ถ้า num สองเป็นลบหนึ่งมันจะ return หนึ่ง แต่ถ้าเราเจอทั้งคู่เลยเนี่ยมันจะเลือกอันที่เล็กกว่า ส่วนถัดมาก็คือการเก็บสมการที่ผู้ใช้กดเข้ามา ฟังก์ชันถัดมาก็คือ การแปลงสมการจาก string เป็นตัวเลขกับโอเปอเรเตอร์ การทำงานของมันก็คืออ่าน string จากสมการ src แล้วก็แยกตัวเลขเนี่ยมาเก็บใน des แล้วก็แยกโอเปอเรเตอร์มาเก็บใน op เสร็จแล้วก็จะนับจำนวนโอเปอเรเตอร์แต่ละชนิดเพื่อคุมลำดับการคำนวณ ส่วนการคำนวณเนี่ยมันจะอยู่ในฟังก์ชันนี้ ลำดับการคำนวณก็คือเราจะหาตำแหน่งของคูณแล้วก็หารก่อน เสร็จแล้วก็จะทำการคำนวณ แล้วก็ลบตัวเลขแล้วก็โอเปอเรเตอร์ที่ใช้แล้ว ไอตัวส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็คือจะอยู่ใน shift num แล้วก็ shift char การคำนวณถัดมาก็คือ เราจะบวกแล้วก็ลบทีหลัง ตามลำดับจากซ้ายไปขวา เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเขียนฟังก์ชันแสดงผลบน LCD อันนี้คือการที่เราสร้าง string ที่มีแต่ช่องว่าง เพื่อใช้สำหรับจัดตำแหน่งข้อความเฉยๆ ส่วนถัดมาก็คือ จะแสดงผลลัพธ์เป็นตัวเลขทศนิยม บน LCD แบบชิดขวาในบรรทัดที่ สอง ก็คืออันนี้จะเป็นส่วนในอ่าเป็นส่วนผลลัพธ์ ถัดมาก็คือเราจะสร้างตัวแปรเก็บค่าเลขจำนวนเต็มบวก ชื่อสแกน เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าเริ่มต้นให้มันเป็นศูนย์เนี่ย มันอาจจะมีค่าขยะเข้ามาก่อนได้ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ main โปรแกรม โดย init key สี่คูณสี่เนี่ย เราจะตั้งค่า keypad ก็คือเรียกใช้ตรงนั้น ถัดมาเราก็จะเรียกไปยัง init key สี่คูณสี่ ASCII call ก็คือเป็นการ map ปุ่มให้เป็นเลขแล้วก็ operator เสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม LCD แล้วก็เปิดไฟ backlight ของ LCD แล้วก็ตัวนี้จะพูดถึงการกดปุ่ม C ก็คือจะเป็นการเคลียร์สมการ แล้วก็ถ้ากดปุ่มเท่ากับเนี่ยจะเป็นการคำนวณผล เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะแสดงสมการที่เรากรอกบนบรรทัดที่ หนึ่ง ของ LCD เสร็จแล้วก็จะแยกจำนวน เอ้ยแยกตัวเลขแล้วก็โอเปอเรเตอร์ เสร็จแล้วก็จะคำนวณตามลำดับ เสร็จแล้วก็จะแสดงผลบน LCD ในบรรทัดที่ สอง แบบชิดขวา แต่ถ้าเป็นการกดเลขแล้วก็โอเปอเรเตอร์อื่นเนี่ย มันจะต่อไปยัง string src ที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็แสดงผลบน LCD ขอบคุณค่ะ